สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ย้อนสัมพันธ์วันนอทักษิณบนเส้นทางการเมือง บทความจาก บี บี ซี ไทย วันมูฮัมหมัดนอมะทา นักการเมืองมุสลิมจากชายแดนใต้ชาวจังหวัดยะลา วัย เจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสมัยที่ สิบเอ็ด และก้าวสู่ตำแหน่งประธานสภาแบบไร้คู่แข่งในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก นี่คือการนั่งเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติเป็นสมัยที่สอง นับจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งขณะนั้นเขาเป็นสสในสังกัดพรรคความหวังใหม่ ก่อนเข้าสู่สนามการเมืองและได้รับเลือกตั้งเป็นสสสมัยแรกที่จังหวัดยะลา ภายใต้สังกัดพรรคกิจสังคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ภูมิหลังของนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาคืออาชีพครู ทั้งการเป็นครูใหญ่แห่งโรงเรียนอัตตันกิยะอิสลามิยะจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี และเป็นอาจารย์ในวิทยาลัยครูสองแห่ง โดยตำแหน่งสุดท้ายในวงการศึกษาคือรองอธิการบดีสถาบันราชภัฏสงขลา นี่จึงเป็นที่มาที่คนในวงการเมืองต่างเรียกขานสสมุสลิมจากชายแดนใต้คนนี้ว่าอาจารย์วันนอ คอการเมืองรุ่นเก่าอาจจะรู้จักนายวันมูฮัมหมัดนอในฐานะแกนนำนักการเมืองมุสลิมกลุ่มวาดะ ซึ่งเป็นกลุ่มสสที่เขาก่อตั้งขึ้นร่วมกับนายวีระมุสิกพงศ์ ขณะอยู่ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่นั่นก็ไม่ใช่เพียงพรรคเดียว เพราะหลังจากนั้นเส้นทางทางการเมืองของสสกลุ่มวาดะก็ผกผันเปลี่ยนรังไปอยู่หลายสังกัด เช่นเดียวกับเส้นทางของนายวันมูฮัมหมัดนอ สำหรับบทบาทการเป็นฝ่ายบริหารในรัฐบาล นายวันมูฮัมหมัดนอเป็นรัฐมนตรีมาแล้วหลายกระทรวง ได้แก่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสองสมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รองนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร ส่วนในสนามการเลือกตั้งสส นักการเมืองมุสลิมชาวยะลารายนี้เป็นสสมาแล้ว สิบเอ็ด สมัยรวมการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยภายใต้พรรคการเมืองหลายพรรค แต่หากย้อนความเป็นมาของนักการเมืองร่วมสมัยกล่าวได้ว่า ก่อนการก่อตั้งพรรคประชาชาติในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด เส้นทางการเมืองของนายวันมูฮัมหมัดนอนับว่าเกาะเกี่ยวกับพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรในหลายช่วงตอน ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนายวันมูฮัมหมัดนอกับพรรคเพื่อไทยจากกรณีตำแหน่งประธานสภา ยังมีการให้ความเห็นจากนายวิทยาแก้วภารไดยรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมสภาในวันที่ สี่ กรกฎาคมด้วยว่า อาจารย์วันนอร์ก็คือเพื่อไทยเป็นคนของเพื่อไทยเพราะท่านแยกมาจากที่นั่นและผมคิดว่ายังมีความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อไทยดีกว่าก้าวไกล ในความรู้สึกผมผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยได้ชัยชนะเริ่มก้าวที่หนึ่งดังนั้นก้าวที่สองที่สามก็พอดูออกกันแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาขยายความว่า รู้จักนายวันมูฮัมหมัดนอตั้งแต่อยู่พรรคความหวังใหม่ และย้ายไปอยู่พรรคไทยรักไทย ดังนั้นจึงพอจะเข้าใจว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เส้นทางการเมืองของวันนอสสสิบเอ็ดสมัยจากชายแดนใต้ บทบาทและจุดเปลี่ยนผ่านทางการเมืองครั้งสำคัญของนายวันมูฮัมหมัดนออาจแบ่งออกได้เป็นช่วงต่างๆดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายวันมูฮัมหมัดนอนำนักการเมืองกลุ่มวาดะร่วมก่อตั้งพรรคความหวังใหม่กับพลเอกชวลิตยงใจยุทธก่อนได้รับการเลือกตั้งสสเป็นสมัยที่ห้าและเข้าสู่ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสสมัยที่เจ็ดในสังกัดพรรคความหวังใหม่ และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ ยี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่พรรคความหวังใหม่ได้ที่นั่งสสสูงสุดในสภา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เสียง ถือเป็นชาวมุสลิมคนแรกของประเทศที่ได้ดำรงตำแหน่งนี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายวันมูฮัมหมัดหนอมัทา ในฐานะประธานรัฐสภา ได้เป็นผู้ทูลเกล้าถวายร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงลงพระบรมาภิไธย จากนั้นได้นำไปประกาศราชกิจจานุเบกษาในวันเดียวกัน จึงมีผลให้รัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ ถูกบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นไป ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายไปสังกัดพรรคไทยรักไทย หลังจากมีการยุบรวมพรรคความหวังใหม่เข้ากับพรรคไทยรักไทยโดยก่อนหน้านั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายวันมูฮัมหมัดนอได้รับการเลือกตั้งเป็นสสในนามพรรคความหวังใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เส้นทางการเมืองของนายวันมูฮัมหมัดนอหยุดลงชั่วคราวจากการที่พรรคไทยรักไทยถูกยุบในปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า ทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลาห้าปี โดยหลังจากนั้นเขาได้เข้าไปสังกัดพรรคการเมืองหลายพรรคโดยพรรคสุดท้ายก่อนออกมาตั้งพรรคประชาชาติคือพรรคเพื่อไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เข้าเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ สิบสาม พรรคเพื่อไทย ต่อมาการเลือกตั้งครั้งดังกล่าวเป็นโมฆะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อตั้งพรรคประชาชาติ สสกลุ่มวาดะจากประชาธิปัตย์ความหวังใหม่สู่ไทยรักไทย บทความในฐานข้อมูลของสถาบันพระปกเกล้าเขียนถึงเส้นทางของนักการเมืองกลุ่มวาดะว่า นับตั้งแต่ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ได้สสมาหลายสมัย ในภายหลังชื่อเสียงของกลุ่มวาดะต้องตกต่ำลงอย่างมาก เมื่อพ่ายแพ้การเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งขณะนั้นสสกลุ่มนี้ย้ายมาสังกัดพรรคไทยรักไทยที่มีนายทักษิณชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรค โดยไม่มีผู้สมัครของทางกลุ่มได้รับเลือกตั้งในระบบแบ่งเขตแม้แต่คนเดียว ทั้งที่เคยครองพื้นที่อย่างเหนียวแน่นมานานกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนนายวันมูฮัมหมัดนอยังได้เป็นสสจากระบบบัญชีรายชื่อ สัมพันธ์ทักษิณวันนอ กรณีดาวเทียม ไอ พี Star นอกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย และเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรสองสมัย ได้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ความสัมพันธ์ระหว่างนายทักษิณและนายวันมูฮัมหมัดนอยังปรากฏในส่วนหนึ่งของคดีที่นายทักษิณถูกยึดทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย ย้อนไปในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พิพากษายึดทรัพย์จำนวน สี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ตกเป็นของแผ่นดิน จากพฤติการอาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของครอบครัวชินวัตร ห้า กรณี ซึ่งบางกรณีมีชื่อของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในฐานะผู้อนุมัติเห็นชอบโครงการและการดำเนินการต่างๆ หนึ่งในนั้นคือการอนุมัติโครงการดาวเทียม ไอ พี Star โดยมิชอบ ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่นายวันมูฮัมหมัดนอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สรุปได้ว่า นายวันมูฮัมหมัดนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้น ได้อนุมัติคุณสมบัติดาวเทียม ไอ พี Star ให้เป็นดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคมสามทั้งที่ด้วยคุณสมบัติและทางเทคนิคไม่สามารถเป็นดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคมสามได้ตามสัญญาสัมปทาน ซึ่งเรื่องนี้มีการอนุมัติในระดับคณะกรรมการประสานงานมาก่อนแล้วและมีการเปลี่ยนแปลงรายงานการประชุมเพื่อให้ ไอ พี Star เป็นดาวเทียมสำรองได้โดยที่ไม่ได้มีการรับรองรายงานการประชุมแต่อย่างใดก่อนที่จะส่งเรื่องให้นายวันมูฮัมหมัดนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอนุมัติ โดยนายสุเทพมองว่าพรรคประชาชาตินั้นอยู่ในระนาบเดียวกับยุทธศาสตร์แบงค์ย่อยดังกล่าวกลวิธีที่เขาใช้ในวันนี้ก็คือเขาแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อย คุณจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีพรรคเล็กๆมากมายเช่นพรรคของคุณวันนอร์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เพราะชื่อของคุณทักษิณขายในสามจังหวัดไม่ได้แล้วแต่แน่นอนทุกคนก็รู้ว่าคุณวันนอร์กับคุณทักษิณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น และมีพรรคอย่างนี้อีกมากมายนายสุเทพให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แม้ว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชายแดนใต้จะไร้สสสังกัดพรรคเพื่อไทยแต่ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สสกลุ่มวาดะในนามของพรรคประชาชาติคว้าชัยได้ถึง หก ที่นั่ง ชัยชนะของพรรคประชาชาติถูกมองจากนักวิเคราะห์ในชายแดนใต้ว่า เกิดจากการชูจุดขายเรื่องอัตลักษณ์ความเป็นมาลายูมุสลิมของผู้สมัครสสซึ่งเป็นกลยุทธ์ในการได้มาซึ่งคะแนนเสียง ในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แคมเปญรณรงค์หาเสียงหลักของพรรคประชาชาติ ยังเน้นกลุ่มฐานเสียงชาวมุสลิมมาลายูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ป้ายหาเสียงมีการใช้ข้อความรณรงค์อย่างเช่นพรรคของเราเพื่อตอกย้ำความเป็นตัวแทนของคนในสามจังหวัดและปฏิเสธนโยบายเกี่ยวกับกัญชาของพรรคอื่นที่ผิดหลักศาสนาอิสลาม อย่างไรก็ตาม บี บี ซี ไทยพบว่าในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้พรรคเพื่อไทยก็ส่งผู้สมัครลงแข่งขันในเขตเดียวกันกับพรรคประชาชาติด้วย สำหรับผลการเลือกตั้งจำนวน สิบสาม ที่นั่งในชายแดนใต้ได้แก่ปัตตานียะลาและนราธิวาส พรรคประชาชาติคว้าชัยชนะได้สสไปถึงเจ็ดที่นั่ง และยังได้ที่นั่งสสบัญชีรายชื่ออีกสองที่นั่งได้แก่นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรวมสสประชาชาติในการเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งสิ้นเก้าคน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ